ขออภัยนะเมื่อกี้มันเด้งออกนะผู้ชม เดี๋ยวเราถ่ายใหม่นะผู้ชม สำหรับในวันพรุ่งนี้ผมก็จะพาผู้ชมไปเก็บขยะที่โรงเรียนนะผู้ชม ในช่วงเช้า6 โมงผู้ชม นี่ชมเป็นกวดหลายชนิดมากๆผู้ชม เราเก็บที่นี่เสร็จเราก็ไปเก็บที่เมมกันต่อนะเพราะในเมมน่าจะไม่มีผู้ชม เราไปล่าท้าผีกันดีกว่านะ เก็บกวด EP 36ที่เมมนะครับผู้ชม อู้รอบใหญ่มากผู้ชมเห็นไหม เอาไปใส่ปลาก็ได้ผู้ชม เอาไปดักปลามันก็ดักได้ผู้ชม วิธีการเก็บกวดเราเก็บเร็วๆผู้ชมอย่าไปเก็บช้าผู้ชมผมเก็บช้ามากเลยนะ ยาวมากผู้ชม ชมดูนะครับ นี่ ใบกวดนะผู้ชม เราก็จะเก็บกวดที่นี่เสร็จเราก็ไปเก็บที่เมมกันต่อนะผู้ชมขออภัยนะ รับชมกันต่อเดี๋ยวอย่าลืมทิ้ง อย่าทิ้งกันไป อยู่กันไปนานๆนะครับผู้ชม จนถึงปีใหม่ครับปีใหม่ผมจะแจกเสื้อนะ ทุกคนต้องรับทราบนะครับ ผมแจกจริงนะไม่แจกปลอมนะ โอเคถุงนี้เต็มก็ปรับปรุงไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราไปเอา ที่ต่อไปนะ หัวระยะทางสมดูนะครับ อันนี้สระน้ำนะกระโดดเล่นได้สม ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับอันนี้ปลูกผักชีสม อันนี้ผักชีลาวนะสม ผักชีฝรั่งหรือเปล่าสม ผักชีสมเป็นหลายชนิดมากเลย อันนี้จะปลูกพวกอะไรบนดินเฉยๆเปล่าครับ โอ้ไข่เยอะมากสมดู ครับ อันนี้ต้นอะไรผมไม่แน่ใจมันจะตายไปหน่อย ดูบรรยากาศสวยมากสม เก็บบรรยากาศฝากไว้บ่อยๆ อันนี้ก็ท่อน้ำก็ขายได้สมแต่อย่าเอาไปของเขาโดยเด็ดขาดนะ ต้นอะไรผมไม่แน่ใจนะเต็มไปหมดแล้ว ดอกมันก็จะประมาณนี้เป็นสีชมพูนะชมพูชมพูชม เยอะมากใบยะรากนะชม น้ำนะ บรรยากาศอาจจะมืดๆนะสมเพราะว่า มันใกล้จะค่ำนะสมตะเวนก็จะตกดินนะครับ ไอ้ตรงนาบอกว่าเกี่ยวข้าวสมเกี่ยวข้าวเริ่มหมดแล้วนะ บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็น่าจะเกี่ยวข้าวหมดแล้วแหละสม เป็นบางที่อันนี้เลี้ยงหมูสม เรามาดูหมูของโรงเรียนกันนะครับ ดูหญ้าสม โอ้สมเราต้องระวังนิดนึงเพราะมีหมู กลิ่นสม อันนี้มะละกอสมต้นมะละกอนะครับ โอ้สมหมูเยอะมากนะครับ เดี๋ยว เราเข้ามาสมเข้ามานี่เลย ดูสม โอ้โหหมูเหมือนหมาเลยว่ะหมูหมาสม อันนี้หมาผมนะ ดูสม ตรงนี้ก็มีกวดเหมือนกันนี่นะผมว่าจะไม่มีนะสม